สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Life วันนี้เราอยู่กันในคลิปจัดทีมลงดันนะครับ มังกรตัวที่หนึ่งนะครับ หรือว่าชื่อของเขาก็คือ อิสคาลไฮ นะครับ เอ่อผมขอเรียกมังกรตัวที่หนึ่งแล้วกันไอตัวที่หนึ่งเนี่ยในในกลุ่มเนี่ยคือเป็นตัวมังกรพื้นฐานที่ตอนแรกที่เราควรจะต้องลงนะครับ แต่ว่าช่วงแรกผมว่ายังไม่ต้องลงก็ได้ ถ้าคุณยังไม่สามารถเคลียร์ดันหมี ดันหมูป่า แล้วก็ดันกอกอสชั้นแปดนะครับ คุณก็ไปฟาร์มตรงนั้นก่อน แล้วได้ของมาประมาณหนึ่ง ค่อยมาตรงนี้นะครับ อของผมเนี่ยเล่นมาวันนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เติม ก็มาลุยตรงนี้ชั้นแปดได้แล้วนะครับ แล้วก็ทีมที่ผมจัดก็จะเป็นทีมตัวสีฟ้า ซึ่งตัวสีฟ้าพวกเนี้ยมาจากทีมกอกอสหมูหมีพวกนั้นนะฮะ เอามาใช้แต่ว่าปั้นตัวสีฟ้าเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ผมมีบางอย่างที่จะบอกให้ฟังก็คือว่าชั้นแปดเนี่ยยากกว่าชั้นเจ็ดค่อนข้างเยอะ ในส่วนของชั้นเจ็ดเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องปั้นตัวเพิ่ม ทีมที่คุณเอาลงกอกอสอะไรพวกนั้นอ่ะก็ปรับทีมนิดหน่อยก็เอามาสามารถลงได้แล้วนะครับ แต่ชั้นแปดนี่ค่อนข้างจะกระโดดความยากขึ้นไปนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีตัวทอง ผมแนะนำให้ใส่ตัวทองเข้าไปสักตัวหนึ่ง ตัวทองที่เหมาะสมนะ เดี๋ยวผมแนะนำให้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาตัวฟ้าก่อนนะครับ ผมจัดทีมตัวฟ้านะ โอเค เราเข้าไปดูกันทีมตัวฟ้าของผมก็คือทีมนี้ครับ แทบจะทุกตัวแล้วกัน ใช้มาก่อนหน้านี้นะครับ ได้ใช้ก็คือกอกอสหมูหมีนะครับ ได้ใช้ตอนชั้นแปดคุณควรจะผ่านก่อนอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตัวที่ปั้นเพิ่มก็คือซาร่านะครับ สีฟ้า ซาร่าเนี่ยเราควรจะมีอาวุธธาตุน้ำนะครับ แต่ผมมีแค่ธาตุไฟนะครับธาตุธาตุลมไม่ควรเอามาลงนะครับ เพราะว่ามันจะตายตายง่ายไปหน่อยนะครับ เพราะผมลองละมันอยู่ไม่ได้ธาตุไฟเลเวลเท่ากันอยู่ได้นะครับ อัพขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill เดี๋ยวเราพูดกันต่อ แต่ถ้าเกิดว่าทีมนี้นะครับ มันไม่ advance คุณถ้าคุณมีซิกลุนให้ใช้ซิกลุนแบบนี้จะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ในคลิปนี้เรามาจัดทีมตัวสีฟ้ากันนะครับ คือผมมีแหละ ผมลองแล้วไอ้ตัวนี้มันโอเคมากๆ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่พูดอะไรละ ก็คือจะ run ให้ดูว่าซิกลุนมันสู้ได้ยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แต่ละตัวอัพของตามนี้นะครับเลเวลตามนี้เราไปดูของข้างในกัน ข้อมูลฮีโร่เรามาดูกันก่อนแองกิสควรจะอัพไปให้สุดให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วขั้นที่ต้องการควรจะมีแล้วกันไม่มีก็ได้ คือขั้นแปดครับ การโจมตีของแองกิสจะมีโอกาสเพิ่มเลือดไหลให้ไปด้วยแองกิสจะติดน้ำแข็งใช่ไหม แต่อันนี้จะเพิ่มเลือดไหลให้ไปด้วย แต่โอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็ถือว่าเพิ่มเข้าไปนะครับ คือตัวนี้ผมจะอัพสุดแล้วแหละ เพราะมันมันค่อนข้างจะเก่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อุปกรณ์ของแองกิสก็อันเดิมนะครับแม่นยำ หกชิ้น เพิ่มไปทางพลังโจมตีอะไรก็ได้ตรงนี้ครับแม่นยำพลังโจมตีผมผมยังมีไม่ค่อยดี แองกิสควรจะเป็นพวก เอช พี ก็ได้ครับจะได้ยืนได้ตรงสองอันนี้นะครับ สมบัติโบราณก็เพิ่มไปอยู่ที่เลเวลหกสิบเอ่อห้าสิบสองทับหกสิบ นะครับยังไม่ max ถ้า max น่าจะดีกว่านี้เยอะเลยตรงนี้คือมันถือว่าพอผ่านได้นะครับต่อไปก็ อีโซนะครับ อีโซผมอัพถึงขั้นสอง เพิ่มฟื้นฟูขึ้นไปนะครับ อีโซนี่ก็เก่งอัพได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ อีโซก็เซตเดิมเลยครับยังไม่หาไม่ได้ยังไม่ได้หาด้วยแล้วก็อยู่ในเซต เอ่อฟื้นฟู นะครับแต่ฟื้นฟูแล้วก็โต้กลับพยายามเพิ่ม เอช พี ให้มากที่สุดในสองอันนี้ เพื่อที่ได้ฮิวให้แรงอีกหน่อยนึงนะครับ สมบัติโบราณ เลเวลห้าสิบทับหกสิบนะครับ ตัวสุดท้ายเออตัวที่สามนะครับซาร่า ซาร่าเนี่ย เราจะเอามาใช้แค่ skill หนึ่งนะครับก็คือ skill passive ของนางอ่ะเมื่อใช้ skill หนึ่งจะมอบป้องกัน buff ให้ศัตรูแต่มันเป็นการแค่มีโอกาสนะครับ ก็จะมี cooldown ด้วยแต่ถ้าอัพเต็มอ่ะ cooldown ก็จะลดลงก็คือจะสามารถ สอง turn ทับสอง turn เลยนะครับ cooldown จะทันกันนะ ในส่วนของอุปกรณ์ นี่ครับ ซาร่าใส่เซตพลังงานแล้วก็แม่นยำ พยายามเพิ่มให้เป็น เอช พี หรือพลังป้องกันให้นางยืนได้ครับตรงนี้ นะครับแล้วก็พลังป้องเอ่อ เอฟเฟกต์มีผลนะครับ จากไอ้แม่นยำนี้นิดนึงนะฮะพยายามตีแค่ท่าหนึ่งให้มันติดป้องกัน buff นะครับ แล้วก็ ต่อไปสมบัติโบราณ เลเวลยังไม่ขึ้นหกดาวเลย คือผมค่อยๆลองมาเรื่อยๆมัน มันห้าดาวมันพอไหวนะครับก็เลยยังไม่ได้อัพขึ้นไปหกนะครับถ้าหกน่าจะสบายกว่านี้นะก็อย่างที่บอกนะครับถ้าใครมีน้ำแข็งก็ปั้นน้ำแข็งเพื่อที่จะมาลงแล้วก็ใช้แต่ skill หนึ่งครับเพื่อที่จะใช้ passive มันเนาะ ตัวสุดท้ายก็ก็คืออาร์เธอร์นะครับ อาร์เธอร์นี่ผมก็ อัพไปสุดแล้วเนาะอาร์เธอร์อัพไปสุดแล้วแล้วก็ อุปกรณ์ก็เซตล่างนี่จะเป็นเซต ความเสียหายต่อเนื่อง เพิ่มเข้าไปถ้าเกิดว่าโจมตีมีโอกาสมอบนะครับ เนี่ยมอบไปพวก status พวกนี้นะครับคือตีท่าไหนก็ได้ แต่ว่าก็มี cooldown อ่ะคือเหมือนกับเพิ่มให้มันติดพิษอะครับประมาณนั้นนะเซตนี้นะ ของอาร์เธอร์ก็เพิ่มพลังโจมตีครับ นะครับพลังโจมตี เนาะ สมบัติโบราณอาร์เธอร์ max นะครับตัวนี้ผมพยายามจะปั้นให้เต็มอยู่แต่ก็ยังยังยังเต็มไม่สุดนะครับ โอเคในส่วนของตัวละครกับของประมาณนี้แล้วส่วนที่ผมจะบอกต่อไปก็คือเรื่องของการจัด speed ของทีมนะครับ ผมจะให้อาเธอร์ออกก่อนแองกิชนะครับ สองตัวเนี้ยซาร่ากับอีโซตัวไหนออกก่อนก็ได้ครับ อีโซมันจะขึ้นมา heal ผมจะใช้ skill สองอย่างเดียวให้นาง heal อย่างเดียว heal หมู่นะครับ แล้วก็เจ็ดเลือด แล้วก็ซาร่าให้ใช้แต่ skill หนึ่งเพื่อจะมีโอกาส block buff ของบอสได้นะครับ แล้วก็อาเธอร์จะใช้แต่ skill สามเพื่อที่จะออกมาโจมตี แล้วการโจมตี skill สามของอาเธอร์มันมีโอกาสติดติดน้ำแข็งนะครับ แล้วตัวถัดไปก็จะเป็นถัดไปต่อจากอาเธอร์นะ อย่าให้ตัวนี้ขึ้นก่อนอาเธอร์นะครับ คือตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วใช้ท่าสองที่จะขโมย buff ขโมย buff ดีนะครับ ไม่ใช่ debuff นะ buff ดีของบอสนะครับ ซึ่งไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะ buff เต็มตัวเลยนะครับ แล้วตีมันไม่เข้า แต่ถ้าตัวเนี้ยใช้ skill สองแองกวิชใช้ skill สองก็จะสามารถขโมย buff ได้นะครับ เป็นบางครั้ง บางทีมันก็ไม่ติดเนาะ แต่ว่าการที่จะขโมย buff ของตัวละครนั้นจะต้องติดความเสียหายต่อเนื่อง ก็คือให้อาเธอร์ตีติดน้ำแข็ง ถ้าติดไอ้ตัวนี้จะมีโอกาสขโมย buff ของบอสได้นะครับ แต่ว่า buff ไอ้น้ำแข็งพวกเนี้ยมันจะมีแค่ turn เดียว แต่ถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีตัวที่จะช่วยทำน้ำแข็งให้ก่อนตัวนี้จะขโมย มันจะขโมยไม่ได้เลยนะครับ หรือไม่ไอเนี้ยออกก่อนอาเธอร์ แล้วอาเธอร์ตีเสร็จแล้วบอสได้ turn บอสก็หายติดน้ำแข็งละ ไอตัวนี้ไปขโมยมันก็ไม่ได้นะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็คือจะให้อาเธอร์ตีก่อน ไอ้นี่มีโอกาสขโมยนะครับ ตามนี้เลย เราลองไปดูกันนะฮะ อ่า นี่เป็นชั้นที่แปดเนาะ โอเค <coughs> มาแล้วครับ หยุด auto ก่อน อาเธอร์นะครับ skill สาม มันจะเคลียร์ wave ได้ไวนะ เดี๋ยวผม auto ไปถึงถึงบอสดีกว่าไปดู step นะครับ ว่าเรา set skill ยังไงอีกทีหนึ่งที่หน้าบอส เราตีที่บอสเลยนะ แล้วก็ set skill แบบนี้ครับอาเธอร์ใช้แต่ skill สามนะครับ เพื่อที่ติดน้ำแข็งเนาะ แล้วก็ซาร่าใช้แต่ skill หนึ่งเพื่อที่จะมีโอกาสติด block buff นะครับอีโซ heal ท่าสอง แล้วก็แองกวิชใช้ท่าสองเพื่อที่จะขโมย buff ถ้าเกิดว่ามันติดสเต status เลือดไหลนะครับ หรือว่าน้ำแข็งนะ โอเค ตาม step เป็นแบบนี้นะ ซาร่าครับ block buff จึ๊ก ไม่ติดนะครับ อาเธอร์ตีท่าสาม ติดน้ำแข็งหนึ่งอันนะครับแองกิชขโมย buff จึ๊ก เนี่ยครับ ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับอีโซ heal นี่แหละครับ step ตามนี้เลย ก็บอส แต่บางทีบอสต้องอาจจะแทรก turn ขึ้นมานะครับ อ่า บล็อก จึ๊ก ไม่ติดนะครับ น้ำแข็ง ภาพติดนะครับ ขโมย ปึ๊บ อ่า ขโมยไปได้นิดหน่อยนะครับ ฮิว พลังงานไม่พอเข้าใช้ท่านหนึ่งเนาะ โอเค ตามนี้เลยนะครับ ผม auto ไปเลยนะ ปึ๊บ คลิกไปที่บอส ทีนี้อาจจะตายบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอัพสมบัติโบราณ เต็ม หกสิบอะ ผมว่าสบาย คุณอาจจะไม่ต้องปั้นตัวทองลงก็ได้ อาจจะต้องใช้ซาร่า เพราะซาร่ายังไงก็ได้ใช้นะครับ ในดันสัญลักษณ์เผ่านะครับ สเต็ปนี้ครับ คือถ้าเราไม่ขโมย buff มันอะเราปล่อยให้มัน buff เต็มตัว ไม่ไหวครับ ยังไงก็ไม่ไหว ถ้าทีมนี้นะ นี่ครับการขโมยอย่างเดียวเลย ตัว damage ก็จะเป็นอาร์เธอร์นะครับ เหลือหาง ตัวซาร่าท่าหนึ่งของเขาฮิวให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ตีฮิวขึ้นมานิดนึง ไป ภาพ เนี่ยจะไม่ไหวอยู่เหมือนกันล่อแร่ล่อแร่ครับทีมนี้ ต้องไปฟาร์มหมีอีกหน่อยแล้วก็อัพสมบัติโบราณ ก็จะสบายมากกว่านี้นะ คือ ขโมย แล้วก็ติดพิษไต่นะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับทีมนะครับตัวฟ้าก็ตามนี้เลยนะครับ ปั้นได้ คือตัวละครอัพยังไม่สุดก็ยังมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังอัพไม่ถึงขั้นนี้ ผมแนะนำให้ไปฟาร์มหมี ฟาร์มหมู ฟาร์มกอกอส แล้วก็อัพให้ได้ก่อนนะครับ ผมยังอัพไม่สุด ผมต้องไปฟาร์มหมีเพื่อที่อัพไอ้สมบัติโบราณนะครับ แล้วก็จะได้ผ่านง่ายกว่านี้ แต่ในส่วนตัวทองนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมี นะครับ นี่ผมจัดให้ดูอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าใครมีตัวนี้นะครับ นี่ ใส่เข้าไปเลยครับ ง่ายกว่าใช้แองกัสเยอะเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย